เอาเสื้อผ้าที่ซื้อมาไปแจกให้หลานๆกันค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ไม่มีคลิปนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นเกิน วันนี้เราก็จะทำไอติมด้วยนมโรงเรียนกันนะคะ เนื่องจากว่านมโรงเรียนของที่บ้านเนี่ยมีหลายหลากมากๆเลยค่ะ เก็บไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยจะเอามาทำเป็นไอติมนมโรงเรียน เราจำสูตรมาจากพี่ๆใน TikTok อีกทีนะคะทุกคน พอเห็นแล้วรู้สึกว่ามันทำง่ายดี เราก็เอามาลองทำเลยนะคะ ใช้นมโรงเรียนสักประมาณ 4 กล่องค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 2 ช้อน คนจนน้ำเดือดแล้วก็ให้นำไปกรองอีกสักรอบนึง จากนั้นเนี่ยเราจะนำไปแช่สักคืนนึงนะคะทุกคน เป็นการทำไอติมที่แบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว ส่วนอันนี้ก็เป็นวันถัดมาแล้วนะคะทุกคน เอาไอติมออกมาดูเนี่ยมันยังไม่ค่อยแข็งตัวเลย รอบเนี้ยให้เอาไอติมออกมาแล้วก็นำมาปั่นให้เนื้อละเอียดละเอียดนะ รอบนี้ก็จะนำมาใส่กล่องเหมือนเดิมค่ะ นำไปแช่ให้เนื้อแข็งตัวก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยนำมากินได้ ระหว่างทำน้ำแข็งไปนั้นฝนก็ตกหนักอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ทำไอติมตอนหน้าฝนคงไม่มีใครทำแล้วค่ะ นอกจากผักขมแล้ว ส่วนฟ้าหลังฝนวันนี้อากาศดีมากๆทุกคน อากาศสดชื่นกันเลยทีเดียว แต่ว่าการทำไอติมก็คือคืนนั้นไม่ได้กินนะคะทุกคน ปล่อยไว้วันต่อไปค่ะ ค่อยกินอีกที เข้าวันที่ 3 แล้วค่ะ กว่าจะได้กินไอติม วันนี้ไอติมของเราก็เซ็ตตัวสักทีค่ะ ราดช็อกโกแลตลงไปเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ พี่สาวแซวว่าเหมือนกินนมผงเด็กเลยค่ะทุกคน พูดซะไม่อยากกินเลยค่ะ ทำไอติมทั้งทีก็ไม่พ้นเรียกเด็กๆมากินกันนะคะ กินไอติมเสร็จก็ขอตัวมาทานข้าวเที่ยงต่อเลย แต่หน้าตาของผักขมนั้นเหมือนไม่ enjoy กับการกินข้าวเลยค่ะ เหมือนเครียดกับอะไรอยู่ก็ไม่รู้ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็มาเคลียร์จานที่อยู่บนซิงค์ล้างจานนะคะ มาทำหน้าที่ลูกที่ดีค่ะ ล้างจงล้างจานอะไรก็ต้องทำให้เรียบร้อย จริงๆ เวลาตอนนี้ก็เกือบๆ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ เราว่าจะไปเก็บผักตรงหน้าบ้านซะหน่อย ไปดูซิว่าเย็นนี้จะเก็บอะไรมาทำกับข้าวดี ผักหน้าบ้านตรงนี้ก็เหลือเพียงแต่ผักคะน้าดอยค่ะ เย็นนี้เราเลยจะทำเมนูผักคะน้า นี่นะคะ ผักที่เราเก็บมาได้ เก็บมาสักตะกร้าหนึ่งพอนะคะ ถอนทีนึงเราก็จะถอนแบบหมดรากหมดโคนเลยนะคะ กำลังเริ่มจะทำกับข้าวเย็นแต่ว่าพี่ๆโทรให้ไปหาที่ไร่นะคะ บอกให้รีบเอาตะกร้าไปที่ไร่หน่อย เพราะว่าตะกร้าใส่ดอกหอมเนี่ยไม่พอ แล้วให้ทุกคนดูบรรยากาศช่วงเย็นของที่บ้านนะคะ บรรยากาศสวยมากค่ะทุกคน โดยเฉพาะบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยคือแบบสวยมากจริงๆ พอกลับมาถึงบ้านก็มาทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ หั่นเนื้อหั่นผักอะไรเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาโขลกพริกกระเทียมเอาไว้ค่ะ จะนำไปผัดเนื้อก่อน ผัดพริกกระเทียมให้มีกลิ่นหอมๆ แล้วก็ตามไปด้วยเนื้อ คืนนี้ทำกับข้าวง่ายๆ ตามสไตล์ผักขมค่ะ มีอะไรก็กินไปนะคะ ในคืนนั้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ายุ่งๆหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าหลังจากทำกับข้าวเสร็จคือไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรต่อเลยค่ะ เป็นการจบคลิปแบบงงๆ คลิปนี้ผักขมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย